โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิป eland'orr ให้ดูนะทุกคนก็หายไปนานเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะทุกคนโอเคสำหรับ eland'orr ของผมเนี่ยก็จะฟาร์มจบ off เสมอเลยนะครับเวลาผมเล่น eland'orr นะคือฮีโร่เนี่ยมันทำ off เก่งนะทุกคนยิ่ง offlane เนี่ยเป็น fighter กึ่ง assassin อะไรเงี้ยคือสบายเลยนะครับนะอย่างเช่นแพนด้าเดียวมาโอเมนอะไรเงี้ย fighter จ๋าก็เก่งนะครับแต่ถ้าเป็นพวก assassin offlane อย่างเช่นลิงมูลานี้ผมไม่แนะนำให้เล่น eland'orr นะทุกคนเพราะว่ามันจะเล่นยากนะ นี่แก๊กก็ไปเช็คล่างนะทุกคนเขาก็จบล่างนะครับเพราะว่าแก๊กเนี่ยไปเช็ค buff แล้วนะครับ เราก็ฟาร์มไปปกตินะฟาร์มยังไงก็ได้นะให้ฟาร์มเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะทุกคนอันนี้ผมก็ฟาร์มไปนะเวลาผมเล่น eland'orr เนี่ยผมจะอัพ1มาก่อนเสมอเลยนะครับก็คืออัพ1มาฟาร์มนะทุกคนแล้วพออัพ1เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะอัพ2นำนะเพราะว่าผมต้องการ damage จาก skill 2ให้มันแรงๆนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนก็ขึ้นไปเล่นข้างบนนะเราก็ถือโอกาสฟาร์มฝั่งขวารอนะครับนะ อย่ารีบเคลียร์กลางนะครับรอเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เงินนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับใครที่เล่น offlane แล้วตัด creep ป่าในช่วงต้นเกมเนี่ยคือต้นเกมเนี่ยขอก่อนนะครับทุกคนนะ คือ creep ป่าของ jungle เนี่ยต้นเกมเนี่ยขอครบทุกหลุมก่อนนะครับโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ตัดไปตัวหนึ่งเนาะโอเคสังเกตใน map เลยนะทุกคนคือเพื่อนเราเนี่ยกำลังจะไปเล่นเลนขวานะครับคือกำลังเข้าป่าเขานั่นแหละคือแพนด้าเนี่ยมันตัวฮีโร่เนี่ยมันฟาร์มช้าอยู่นะครับในช่วงต้นเกมนะอันนี้ผมก็วิ่งเข้าไปเลยนะครับ นี่เพราะผมโอ้โหต้นไม้ตบโคตรสวยช็อตนี้ เพราะผมเป็น eland'orr นะครับผมก็เลยแบบว่ากล้าเข้ากล้าเล่นนะในช่วงต้นเกมนะครับเราต้องเอาให้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวเราก็ยิงฟรีไปนะครับเราได้ฟรีก็ฟรีนะครับผม ยิงไปตามอย่าเพิ่งไปไล่ kill roam นะทุกคนฆ่าตัวที่สำคัญก่อนนะครับอย่างเช่นพวกป่าพวกตัวอื่นที่ไม่ใช่ roam นะครับ ถ้าเลือกได้เนี่ยก็เลือกตัวอื่นที่ไม่ใช่ roam ก่อนนะทุกคนเข้ามาช็อตนี้คุ้มจัดเลยนะครับได้ blue ได้ kill ด้วยนะครับเพราะเพื่อนเราเนี่ย คู่กลางเราเนี่ยเล่นดีอยู่นะทุกคนเวลาเราจะเข้าป่าอะไรเนี่ยเขาก็เข้าตามมานะครับ นี่ก็ถือว่าเจอทีมดีไปนะเกมนี้นะครับ โอเคพอเราไปเวทป่าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือก buff เลยนะครับถ้าถามผมว่า buff ไหนในช่วงต้นเกมเนี่ยสำคัญกว่านะครับก็ขอแนะนำเลยนะว่าก่อน8นาทีเนี่ย buff มังกรเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับทุกคนนะมันจะช่วยเพิ่ม damage ให้เพื่อนเรานะครับเพราะว่ามังกรเนี่ย buff มามันไม่ได้ buff มันเปลี่ยนมานะครับคือสามารถยิงฮีโร่เนี่ยแรงขึ้นนะครับทำให้ carry เราเนี่ยยืนเลนได้สบายมากขึ้นนะทุกคน ถ้าเลือกได้ก็เอามังกรเถอะครับนะในช่วงต้นเกมนะครับแต่พอหลัง8นาทีไปแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้เอาของดีกว่านะครับเพราะว่าเราได้ creep ม่วงมานะทุกคน creep ม่วงเนี่ยเป็น creep แบบ <laughs> อึดอะ <laughs> เก่งแล้วโอเคจังหวะนี้เราก็ฟาร์ม timing ซ้ายให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาไล่ timing เรานะครับรอเข้า blue เขาอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าการ snowball นะทุกคนเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าการ snowball นะครับก็คือเราจะเล่นตาม timing นะครับเห็นไหมครับว่า blue เขาเนี่ย9วิก็กำลังจะขึ้นแล้วนะครับนะ นี่เราก็เร่งฟาร์มไปเลยนะครับแล้วเราก็เตรียมเข้า blue เลยนะครับช็อตนี้แพนด้าลงมาเล่นล่างอย่างนี้ ตายด้วยอย่างนี้โอ้โหสวยเลยนะครับผมเข้า blue ต่อเลยนะเพราะว่าผมเล็ง blue เขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับแพนด้าเกมนี้ แพนด้าเกมนี้เนี่ยต้นเกมเนี่ยเล่นลำบากแล้วนะครับเพราะว่าโดนผมเนี่ยเข้า blue ถึง2รอบเลยนะครับนะ คือไม่มีเงินนั่นแหละอันนี้ผมก็ฉวยโอกาสมาเปิดของเลยนะ แต่จริงๆที่ช็อตเนี้ยผมเดินหนีเนี่ยเพราะว่าผมกลัวแพนด้าเขาวิ่งมาล้านนะเพราะว่าผมไม่มี punish นะทุกคน คือแบบ แพไอ้ damage เราก็โดนลดครึ่งหนึ่งนะครับแถม punish เราก็ไม่มีนะถ้าเราแบบฝืนเปิดไปแล้วแพนด้าเข้ามาล้าเนี่ยมันจะไม่คุ้มเอานะครับก็เลยแบบ ไม่ได้อะไรดีกว่าเสียนะครับทุกคนนะ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้อย่างน้อยเราก็ไม่เสียนะครับโอเคจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับหยอกๆเข้าไปแต่ buff red เขาขึ้นนะอันนี้ผมก็ว่าจะลองไปเล่นดูนะครับ เพราะว่าช็อตนี้เนี่ยลมเขาเพิ่งโผล่บนเมื่อกี้นี้นะทุกคน แล้ว mage เขาเนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีซีซีด้วยนะเพราะฉะนั้นเราทำอะไรเนี่ยค่อนข้างอิสระนิดนึงนะครับนะแพนด้าแบบเศร้าเลยนะครับชีวิตไม่ได้ทั้ง buff blue ทั้ง buff red เลยนะ <laughs> โอเคเมื่อเราเข้าไปเวท buff เข้าไปเวทป่าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมา re timing ของเราต่อเลยนะครับเพื่อที่จะได้รอเข้า blue ของเขาต่อนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่ tag กลางนะครับเพราะว่าเดี๋ยว timing ผมเนี่ยจะไม่ทัน blue ฝั่งนู้นนะ รีบฟาร์มดีกว่านะครับ โผล่ล่างสองนี้สงสัยผมต้องไปรับล่างก่อนนะทุกคน แต่เหมือนลิงจะเล่นหรือเปล่าช็อตนี้ อันนี้ผมเห็นลิงจะเล่นนะทุกคนผมเลยวิ่งมาซ้อนลิงก่อนนะครับ ไงเพื่อน ช็อตนี้คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแนะนำให้กลับไปกันป้อมก่อนนะทุกคนเดี๋ยวป้อมแตกนะ <laughs> คือได้ kill กับป้อมแตกเนี่ยมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช็อตนี้ก็นะครับผมลืมนะทุกคนนอนน้อย โอเคก็ปล่อยลิงเขาเวท blue ไปนะทุกคนเราก็มารอตีป้อมดีกว่านะครับ buff red ก็ไม่ได้อันนี้ไปช่วยลิงตีนิดนึงนะ buff red แล้วก็ไม่ได้เคลียร์นะทุกคนไม่เป็นไรนะครับเอาป้อมก่อนดีกว่าสำคัญนะ ตอนนี้ผมก็เล่นเยอะให้เลยนะครับนี่ผมก็มายืนแทงป้อมยิงให้ก่อนเลยนะครับ เล่นแบบนี้เขาเรียกว่าเอาเยอะนะทุกคนเอาเยอะเอาเยอะ ถามว่าทำไมผมถึงต้องเล่นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมมีแข็งอยู่นะทุกคนแล้วก็เราก็ต้องเล่นแบบเสี่ยงๆไปเลยนะครับในช่วงต้นเกมนะเราเป็น eland'orr นะครับต้นเกมเนี่ยต้องเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะทุกคน อย่าไปกักนะครับในช่วงต้นเกมแบบมีอะไรใส่ให้หมดเลยนะครับนะเพราะว่า late game เนี่ยเราจะเล่นยากมากนะครับ ถึงเกมนี้มันจะเกมตึงก็เถอะ <laughs> โอเคฟาร์มต่อไปนะครับอันนี้เราก็ re timing ขึ้นบนนะครับจะได้ไปช่วย carry นะทุกคนเอาเดินหนี โอเคอย่าไปนะ แวะกลางสักนิดนึงนะครับนะ เขาโผล่ล่างหนึ่งตัวนะครับ หายสี่ต้องระวังนิดนึงนะครับนะ ต้องยืนโซนเดียวกับเพื่อนยืนนะครับเพื่อนเวลาเราโดนอะไรเงี้ยเพื่อนจะได้ซ้อนทันนะทุกคน โอเคได้กลางมาฟรีอย่างนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ เรียกเข้าไปแล้วนะครับ แวนเคลียร์ creep ไวมากนะว่าจะมาแบบไอ้นี่สักหน่อย นี่ดึงเฮ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าดึงโดนนะก็เลยพุ่งเข้าไปยิงนะทุกคนดึงไม่โดนไม่เป็นไรนะครับเราก็กลับไปฟาร์มต่อนะ ผมก็เอา2 buff เลยนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยผมค่อนข้างทำดีเลยนะเกมนี้นะครับแบบเอา buff เอาเข้าปงเข้าป่าอะไรก็ทำได้เอาปงเอาป้อมได้หมดเลยนะครับนะ โอเคได้2 buff สวยจัดเลยนะครับดึงไปดึงไม่โดนแล้วโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้เพื่อนก่อนเลยเนี่ยอุ้ย แต่ช็อตเนี้ยต้นไม้ดักดีนะครับโอ้โหผมไม่รู้เลยนะว่าต้นไม้อยู่ในนี้นะ สวยจัดเลยนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมข้ามไปตอนเกิดเลยแล้วกันนะไปโอเคทุกคนหลังจากที่เราตายมาเมื่อกี้นะเราก็เสียทั้งป้อมล่างป้อมบนเลยนะครับเกมก็ค่อนข้างแบบว่าเอ็นเอียงมาแล้วนะทุกคนตอนแรกเกมผมนำอยู่นะตอนนี้ก็เกมก็ไม่ได้นำมากขนาดนั้นนะทุกคน โอเคเมื่อเราพลาดอะไรไปแล้วเราก็อย่าเพิ่งใจเสีย <laughs> ครับไล่ฟาร์มไปก่อนนะทุกคนไล่เก็บ timing ไปเรื่อยๆนะครับนะ แต่ eland'orr มันช่วง late game มันจะเล่นยากนะทุกคนเพราะว่าแบบเขาก็แรงนะครับเขาแบบวิบวับวิบวับไปก็โดนเขายิงล่วงมา ใจเย็นนะครับนะ โอเคเราก็ไล่ timing เคลียร์ wave ดู wave ดีๆนะครับช็อตนี้แกก็ดักสวยนะทุกคน ต้นไม้ก็อยู่ตรงนี้นะ ตีเข้าไป โอเค แกเขาก็เล่นดีนะครับผมก็สนองให้นะ ช็อตนี้ว่าถามว่าทำไมผมถึงมาข้างบนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมารับ wave บนด้วยนะคนก็เลยแบบแวะมาบนนะแต่ช็อตนี้เพื่อนแบบมาดักแวนนะครับแต่ก็ได้ kill แล้วแหละไม่ต้องถึงผมหรอก โอเคไหนๆก็มาบนแล้วนะก็เอามังกรไปเลยแล้วกันนะครับ ถามถ้ามีคนดูงงว่าเอ้ยพี่ไหนบอกโฟกัสคองไงพี่อะไรอย่างงี้คือแบบว่าอยู่ข้างบนแล้ว buff มังกรมันอยู่ใกล้นะผมก็เอาอันนี้เลยครับ <laughs> อย่าไปคิดเยอะนะผมหมายถึงผมนะแต่ถ้าคนดูเนี่ยอยากจะเอาคองเนี่ยก็ไปสามารถเอาได้เลยนะครับแต่ก็ต้อง โซนดูหญ้าดีๆแล้วก็ดู skill เขาดีๆนะครับระวังโดนลาดเอานะ อันนี้ผมก็นึกว่าแก๊กจะดึงโดนก็เลยว่าจะเข้าไปซ้อนสักหน่อยนะเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับดึงพระอ้าวดึงโดนแล้วก็ค่อยยิงไปนะคน หลบโอเค เล่นใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะเพราะว่า ต้นไม้เขาจะเล่นเรานะเมื่อกี้นี้โอเคแต่เราหลบมาได้ ลิงทุบสวยครับผม ยังไงช็อตนี้ อาการเป็นไงลาดคลิปมาหนึ่งทีอย่ามาโดนดึงนะครับสวยเรียบร้อย ดึงดีนะครับแก๊กเกมนี้นะเยี่ยมเลย อันนี้เราก็แวะมาทำ wave ขวาไว้นะทุกคนเพราะว่า wave กลางเนี่ยมันเหลือ creep แค่ตัวเดียวเองนะครับนะ จริงๆอยากจะทำมัน3 wave นะถ้า eland'orr มี skill แยกล่างนี่ก็คงจะส่งล่างแยกไปทำ wave บนแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ ดึงสวยครับผมแล้วก็ยิงฮะถึงแวนจะ flicker แต่ก็ไม่พ้น ulti แก๊กอยู่ดีนะครับผมเรียบร้อย ยิงไประวัง skill ยุยดีๆนะทุกคนอาจจะลงไปคุยกับรากมะม่วงได้นะครับเนี่ย โอเคช็อตนี้ก็ถือว่าเล่นดีมากเลยนะครับได้ทั้ง barrack กลาง barrack ล่างเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ถอยไปเอาของดีกว่านะเพราะว่าเขาก็เกิดกันหมดแล้วนะครับนะ เพื่อนเราก็ low ด้วยนะครับ ดีเลย โอเค อ้าวเกิดอาการปากแซบกันเกิดขึ้นนะครับ สวย ถ้าเกมยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะจบไวนิดนึงนะครับถ้าเล่นแบบใจเย็นๆค่อยๆเข้าค่อยๆออกกันนะครับทำ wave สวยๆนิดนึงนะครับก็จะสามารถจบเกมได้ไวนะทุกคนแต่เกมนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นไง มันไม่เป็นอย่างนั้นไงเกมนี้มันตึงนะครับนะ ผม spoil แกโอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเราก็มาไล่เคลียร์ไล่ฟาร์ม timing ของเราไปมีคนรอทำ wave ล่างเรียบร้อยนะครับ นี่เพื่อนก็พยายามแบบตอดฝั่งนู้นนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ช็อตนี้เพื่อนเล่นล่างแล้วผมโผล่บนนะทุกคน ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาตัดสินใจแบบว่าเข้า5เนี่ยเขาอาจจะชนะ fight ก็ได้นะเพราะว่าผมโผล่บนนะ ช็อตนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ <coughs> ไม่รู้เรื่องการโผล่ map ไม่รู้เรื่องการยืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่เลนล่างกันหมดนะครับแล้วเราอยู่เลนบนคนเดียวเราขึ้นมาเคลียร์ wave บนคนเดียวเนี่ย แนะนำอย่าเพิ่งโผล่เลยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเขาเห็นว่าเฮ้ยข้างล่างมีแค่10ตัวนะเราอยู่กัน5เราใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันแบบมีรายละเอียดกว่านั้นนะเราเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องคิดนิดนึงนะทุกคนนะ ไอการคิดแบบนี้เนี่ยคือในการแข่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีให้ดูแบบเยอะแยะเลยนะอ้าวโดนเรียบร้อยต้นไม้ฟิกเล่นสวยนะครับช็อตเมื่อกี้นะต้องชมเลยนะครับเล่นดีมากนะโอเคเราตัดไปตอนเกิดแล้วกันนะทุกคนไปโอเคเราเกิดมาแล้วนี้ก็เขากำลังเดือดเลยนะทีนู้นเขาก็ต้องการที่จะเอาป้อมกลางนะทุกคน ตอนแรกผมก็ว่าจะไปช่วยเคลียร์ creep กลางนะอ้าวตุเลนเรียบร้อยครับ warp ประมาท <laughs> warp ประมาทไปหน่อยนะตุเลนช็อตนี้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไปช่วยกันป้อมกลางนะทุกคนแต่กันไม่ไหวนะครับก็เลยแบบเลี้ยวมาเคลียร์บนดีกว่านะ ช็อตนี้ก็ต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะครับโอ้แวนฟิกเล่นเราเลยนะ คือเราเนี่ยเป็น carry ที่แพ้ carry ด้วยกันเองนะครับ ผมเห็นเนี่ย carry ตัวเดียวที่ eland'orr มันชนะนะก็คือไฮยาเตะนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ชนะง่ายขนาดนั้นนะก็ต้องใช้ step ขั้นสูงสุดนะทุกคน <laughs> คือมันเล่นยากนะครับ eland'orr ในช่วง late game นะคือ carry เขาก็มีของกันหมดแล้วนะ โอเค นี่เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเคลียร์ creep รอเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ลิงก็พยายามจะไปดักทุบแล้วนะคือเกมเนี้ยลิงอ่ะเล่นดีหาจังหวะเข้าดีแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ฝั่งนู้นมันออกของแท้งกันนะ แวนยังออกเกาะสะท้อนมาเลยนะเกาะสะท้อนเนี่ยปรับใหม่มาดีมากเลยนะครับ อันนี้นะ น่าใช้สุดๆโอเคช็อตนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นนะเราก็เข้าไปยิงหน่อย ยิงต้องระวังแพนด้าเขาเล่นเรานิดนึงนะครับ ระวังต้นไม้ตบสี่นะช็อตนี้ ใจเย็นนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆดู skill ค่อยๆอ่านแบบระยะ skill ฝั่งนู้นด้วยนะทุกคน ช็อตนี้ก็ แกก็ไล่แวนนะทุกคนแต่ผมเนี่ยจริงๆอะผมไม่อยากไล่แวนนะช็อตเนี้ย โอเคต้องระวังหญ้านิดนึงนะครับ ขวาเนี่ยเราไม่ได้โซนไว้นะเราก็ไม่ต้องเข้านะเพราะว่าแก๊กเรา low ด้วยนะครับเราก็มาเปิดมังกรดีกว่านะ นี่ก็ตีมังกรไปนะ สวย ทีนี้เราก็ค่อยๆไล่ทำ wave ไปนะครับใจเย็นๆนะ คุม L ได้เนี่ยเราก็สามารถขึ้นมาแยกทำบนได้นะ แบบถ้าเกิดว่า map มืดตรง L ตรงกลางเนี่ย map มันมืดนะทุกคนอย่าขึ้นมาเคลียร์เลนข้างสูงนะทุกคนไม่งั้นโดนปิดนะครับ ปิดประตูกลางมุ้งชะเจ้ายุงยังตามมาได้อะไรประมาณนี้นะครับคือมันอันตรายนะทุกคนเวลาเล่นต้องดู map ดีๆนะครับ แก๊กดึงสวยนะ เล่นไม่ได้ก็อ้าวเรียบร้อยลิง โดน solo queue เดี๋ยวก็ปล่อยบูให้ไวโอไปดีกว่านะเรามีของบ้านเราอยู่แล้วเราก็ไปเอาบ้านเราก็ได้ จังหวะนี้เพื่อนตุยอยู่นะครับผมก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ยเขาก็เริ่มมีพลังกันแล้วนะ eland'orr late game เนี่ยมันก็ที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับคือมันบางนะ ถอยมาก่อนนะครับคือเรียวมะเนี่ยเขาขึ้นไปทำบนนะทุกคนเราก็ต้องรอรับ wave ด้วยนะครับ2เลนเลยนะ ฟึบฟึบค่อยๆเล่นนะครับเข้าไปแบบจ้อแจ๊จ้อแจ๊อย่าเล่นสุดมากนะทุกคน ถ้าต้นเกมเนี่ยเอาให้สุดนะ <laughs> late game อย่าสุดมากนะโดนเขาซอยนะเรียบร้อยเลย shutdown มาคุ้มเลยนะช็อตนี้ อยากเคลียร์ creep นะทุกคนแต่ว่าแพนด้าเนี่ยเขารอจ้วงเราอยู่นะครับ แล้วก็เปิดประตูมาจ้วงเราอีกเรียบร้อย โอเคอันนี้เขาก็ได้ป้อมเสร็จเขาก็ถอยเลยนะอันนี้ก็รับ wave นะลิงไปเคลียร์บนผมก็เลยมาเคลียร์กลางให้นะครับ ก็สเลขึ้นนะทุกคนตัวนี้เนี่ยสำคัญนะทุกคน แต่ถามว่าถ้าเราเสียแล้วเราเคลียร์ได้ไหมคือเราต้องค่อยๆเคลียร์นะทุกคนเราอย่าผูผาไปเคลียร์นะเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคเราก็ส่งวิญญาณนกไปเช็คนะเขายังไม่ได้เปิดกันนะครับ ใจเย็นนะครับค่อยๆเล่นนะค่อยๆไปนะ มีใครดักข้างล่างไหมช็อตนี้ผมก็เสียวๆอยู่นะตอนแรกที่เดินมาแบบนี้ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราก็ไปดัก L ค่อนข้างสวยเลยนะลิงทุบไม่เข้า <laughs> ทุบเรียวมะไม่เข้าลิง แก๊กเหงาเลยนะช็อตนี้แบบลิงเขาทุบไม่เข้านะเขาก็เลยออกนะ โอเคอันนี้เราก็มาลองรับเพื่อนดูนิดนึงนะครับแต่ก็คงไม่ไหวแล้วครับผมในตอนนี้นะ โอเคจังหวะนี้เราก็ต้องยอมเสียของไปนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะเอาแต่ว่าลิงช็อตนี้เหมือนจะไปสร้างปาฏิหาริย์กับไบโอหรือเปล่า แต่ผมช็อตนี้คือแบบยอมแล้วนะคือแบบเราไม่เข้าไปแย่งนะครับเสี่ยงไปนะ ไงลิงจะโชว์พี่โอ้โหดูอยู่ นัดเดียวเกือบไปสวรรค์เลย โอเค ถอยไปก่อนนะ ไวโอ flick แล้วแต่ยังไงก็ไม่รอดนะไวโอโดนเขาตามขนาดนี้ จริงๆเมื่อกี้อยากเข้าไปยิงแพนด้านะโดนเลือดเหลือแค่นั้นเองอ้าวตัวเลนเพื่อน flicker รอดโอเคสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเอาเยอะไปนิดนึงนะ โอเค เราจะตามสุดมากไม่ได้นะทุกคนโดนสวนมาแห้งนะครับ ต้องมีคนคอยอยู่เคลียร์ wave ก่อนนะ ช็อตนี้เราก็น่าจะเสียของแล้วมั้งครับเพราะว่าเราก็ถอยกันหมดเลยนะ เอาแล้วเริ่มแล้ว ใจเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเขาก็มาโซนให้เพื่อนเขานะโอเคเขาก็ได้ของไปแล้วก็ เวลาเราเสียของเนี่ยสิ่งเดียวที่เราต้องคิดนั่นก็คือเคลียร์ creep นะครับ <laughs> เคลียร์ creep และรับถมให้ไหวนะทุกคนช็อตนี้ก็ได้มาดักนะ ดูว่าจะดักใครได้หรือเปล่า นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้อย่ารีบ ให้ตัวเลนเก็บแตกไป เอาโคตรแหลมเรียบร้อยครับผมยุยตีตีตีเรียบร้อยครับ ยุยประมาทไปหน่อยนะช็อตนี้เข้ามาเช็คลึกไปหน่อยนะครับ และลมเราก็เป็นแก๊กด้วยนะคนคือมันดึงมาได้นะ ถ้าดึงแม่นๆหน่อยนะครับ ช็อตนี้ก็ถือว่าทำดีนะคนเขาเสียไปหนึ่งนะโอกาสเขาที่เขาจะโถมขึ้นมาเนี่ยมันก็น้อยแล้วนะครับนะ แล้วช็อตนี้เขาก็ปล่อยของไว้เลนล่างแล้วเขาก็รีบเคลียร์ด้วยนะครับเขาอาจจะปล่อยของมาตายฟรีก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเขาอาจจะรอเล่นช็อตนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆเล่นดีๆนะครับค่อยๆเล่นนะ ปุ่มแบนติปุ๊บถอยเลยฮะตกใจใช่แล้ว โอเคเพื่อนดึงสวยยิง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 ได้โอกาสก็ยิงครับผมยิงอย่างเดียวฮะ ต้นไม้เนี่ยแรงมากเลยนะขนาดไม่ได้ออก damage นะเนี่ย โอเคอันนี้ผมเห็น wave กลางเนี่ยเข้านะผมเลยรีบไปนะ กด punish ลงหัวจะได้ติด stun นะสวย creep บนก็เข้านะไปเคลียร์ creep บนต่อนะยาวไปครับผมเกมนี้ เกมโคตรตึงเลย คือทุกคนมาดูผมเล่นเนี่ยคือทุกคนไม่มีแรงกดดันนะคือแบบ มันก็เอ้ยดูเล่นง่ายอะไรเงี้ยคือแบบเวลาผมเล่นในเกมเนี่ยคือผมกดดันมากนะ จะเดินไปไหนอะไรยังไงเนี่ยคือผมแบบคิดเยอะมากนะครับแต่อันนี้มันก็เอามาพากย้อนหลังมันก็เลยดูชิวนะคนเพราะฉะนั้นก็เวลาเล่นเนี่ยอย่ากดดันมากนะเล่นชิวๆตามในคลิปนะชิบหายละ เมื่อกี้ผมเห็นแก๊กดูดอยู่นะผมก็เลยรีบเข้าไปซ้อนนะครับแต่ว่าแก๊กเลิกดูดไปแล้วก็เรียบร้อยดีครับ แต่ก็แลกมาได้นะ1-1นะครับแลก1-1มานะ ช็อตนี้ตัวเลนเล่นสวยนะครับเรียบร้อย ตูม <laughs> ตัวเลนไม่น่าหิวเลยนะช็อตนี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดไปตอนเกิดแล้วแล้วกันนะครับไปโอเคหลังจากที่เราตุยแล้วก็เกิดมาใหม่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นมาครับรออ่านเกมไปเรื่อยๆนะอันนี้แก๊กเขาก็ดักขวาไว้นะทุกคนแต่ผมหิวบูนะอยากได้บู <laughs> โอเคช็อตนี้ก็เคลียร์บูเสร็จปุ๊บพยายามเอียงขวาไหมนะครับเพราะว่าเพื่อนเราโซนขวาไหมนะทุกคน ซ้ายอาจจะมีหมีป่าอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมรอตัวเลนนะอ้าวช็อตนี้ ยิงฟรีสปอร์ตครับผมหลบแพนด้ามาหนึ่งทีนะฮะ ยิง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 มีแข็งอยู่หลบสวยครับผม ติด stun ต้นไม้ฟิกเล่นผมอีกแล้ว เล่นดีนะต้นไม้โอเคเพื่อนดึงสวยนะครับแวน มีเกิดสับเคียวไม่ตายนะทุกคนเสียดายอยู่นะช็อตนี้โอเคนี่ก็เพิ่งเกิดมาแล้วนะครับอันนี้ต้นไม้เขาก็ฝืนเล่นไปนะครับนิดนึงโอ้โหดูต้นไม้ตบครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารครับผม แม่เฮียแกตบทีหน้าผมสั่นเลยนะฮะ <laughs> ตบแรงมากนะช็อตเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับก็คือเรียวมะเนี่ยเขาพยายามฝืนขึ้นมานิดนึงนะครับเขาก็เลยเสียชีวิตไปนะ เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือเขาตาย2นะทุกคนแล้วเราก็มีกัน4คนนะช็อตนี้ก็น่าจะได้คองไม่ก็หาเล่นเอานะครับก็อยู่ที่เพื่อนเนี่ยจะเล่นเลยนะ patch นี้เนี่ยคือมันต้องเล่นกับทีมเยอะๆนะครับทุกคนมันไม่เหมือน patch ก่อนนะถ้า patch ก่อนเนี่ยเป็น jungle เนี่ยก็เข้าไปเล่นคนเดียวแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> patch นี้ก็สามารถทำได้นะทุกคนแต่ก็ต้องเลือกฮีโร่ดีๆหน่อยนะครับถ้าช็อตนี้ผมเป็นนาคอสเนี่ยก็อาจจะวิ่งไปไล่ฆ่าเขาแล้วนะหรือว่าเป็นพวกอ้อยอะไรอย่างงี้นะ แต่ผมเนี่ยเป็น eland'orr นะครับคือผมต้องค่อยๆเข้าค่อยๆเล่นนะ ช็อตนี้แก๊กไล่สวยนะไล่ยุยนะ นี่ผมก็เข้าไปยิงกับแวร์เลยนะผมมีกอเกิดอยู่นะครับให้เพื่อนยิงฟรีไปนะ โอเค ตาย3อย่างนี้นะครับรีบมี creep กลางด้วยนะโอ้เรียวมะ skill ไม่เข้า creep เราเลย creep เรายังอึดดึงสวย ยิงยิงยิงดูสวยยิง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 ทั้งวันนะยิงทั้งวันครับผม ยืนแรกเลยนะครับยืนแรกให้เพื่อนเลยนะไม่ต้องกลัวตายนะผมชนะอยู่แล้วเย่สวย กว่าจะชนะเกมนี้เราไม่โคตรเหนื่อยเลยนะคน แล้วก็ปากแซบไปเขาอีกทีมเรานะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำนะทุกคน เล่นเกมด้วยกันก็ควรมีกำลังเขาควรมีน้ำใจให้กันนะผมโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตึงเอาเรื่องเลยนะครับนะ คือผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนี่แหละปัญหานะผม <laughs> โอเคนี้ก็เป็น rank ระดับ Supreme นะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเจอคนเล่นเก่งๆเยอะแล้วนะครับนะ58ดาวก็ไม่ได้เล่นนานนะครับก็ยังคงอยู่58ดาวเหมือนเดิมนะผม เศร้า <laughs> แก๊กได้ MVP นะฮะแก๊กเล่นดีมากนะเกมนี้นะ ลิงกดไลค์ให้เราเราก็กดไลค์ให้ลิงขึ้นเย่ขอบคุณมากลิงโอเคเกมนี้เราก็ทำ damage ไป 19.9% นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะหรือเปล่าวะเยอะอยู่นะครับก็คือ damage เรา140,000นะแต่ดู damage ตูเลน200,000โอเคสำหรับเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบาย
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling.